ครับผมนะครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับซี่ทุกท่านนะครับผม มื้อนี้พอกับบาจอนเดียวบนอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้บาจอนเดียวบนนะครับจะพาพี่พ่อน้องนะครับมาเว้าสู่กันฟังนะครับ เว้าสู่กันฟังในเรื่องของนะครับ รถแทรกเตอร์นะครับรถไถ ในระหว่างรุ่นที่มีเทอร์โบกับรุ่นที่บ่มีเทอร์โบนะครับ จะมีข้อแตกต่างกันในเรื่องของ ตรงไหนนะครับข้อดีข้อเสียในระหว่างรถที่ใส่เทอร์โบกับบ่ใส่เทอร์โบนะครับแตกต่างกันจังใดนะครับเดี๋ยวมื้อนี้บาเจ้าเดียวบนจะพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับก็เอาใจนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮานะครับเอาใจพ่อแม่พี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮาเป็นจังใดนั่นก็คือเพราะว่า บาเจ้าเดียวบนนะครับมื้อนี้ ถือโอกาสนะครับผมเอาความรู้อันนี้น้อยนิดนะครับถือว่าเป็นความรู้อันน้อยนิดซะนะครับ มาบอกสู่กันฟังอีกเช่นเคย แล้วก็ ในรุ่นที่บ้านจเนบนยิบยกเข้ามานะครับ เอาผ้าพี่ผ้าหนองเอามาเบิ่งมาชมนะครับ ก็จะเป็นรุ่นของนะครับจอห์นเดียร์ 5076E นะครับ76แรงม้าครับ 5090E นะครับผมขนาด 89 แรงม้านะครับผม ซึ่งเป็นหยังคือว่าเอาสองรุ่นนี้มาเพราะว่านะครับเขาจะสังเกตได้เลยง่ายๆนะครับ ว่าเทอร์โบจะอยู่จุดใดเป็นจุดใดนะครับผม เขาเนื้อเรื่องครับก็คือ ในรุ่นจอห์นเดียร์ 5076E เนี่ยจะเป็นรถแทรกเตอร์นะครับขนาด76แรงม้าที่บ่มีเทอร์โบนะครับส่วน 5090E จะมีเทอร์โบนะครับผม จะมีเทอร์โบเช่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเปิดเบิ่งนะครับใต้ฝากระโปรงเพิ่นมีหยังแน่นะครับเป็นเทอร์โบ อันนี้ขออนุญาตนะครับแจ้งไว้ก่อนว่า รถแทรกเตอร์2รุ่นนี้นะครับผมบอกเครื่องซ้ำกันนะครับผม 4,500 ซีซีนะครับ บอกเครื่องซ้ำกันเลย 4,500 ซีซีนะครับ ก็คันหนึ่งมีเทอร์โบคันหนึ่งจะบ่มีเทอร์โบนะครับผม เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับไปนะครับไปเบิ่งกัน นะครับ เริ่มแรกนะครับเปิดใต้ฝากระโปรงมาของ5076ก่อนเลยรุ่นที่บ่มีเทอร์โบนะครับ โอ้หนามหน่อยจริงๆนะครับ รุ่นนี้ อันนี้บ้านจอเนียบนนะครับทำความสะอาดนะครับผมอ่ะอีกรุ่นหนึงครับ50กับ 5090E นะครับเป็นรุ่นที่ มีเทอร์โบนะครับผม อ๋อหนามหน่อยจริงๆคือกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม กะนะครับเทอร์โบอยู่จุดใดนะครับผมตำแหน่งเครื่องนะครับการว่าง นะครับภาพนะครับของรถทั้งสองรุ่นนี้จะเหมือนกันนะครับจะเหมือนกันเลย นะครับ จะเหมือนกัน ลักษณะคล้ายคลึงจุดเดียวกันนะครับเสริมเข้ามาคือจะมีเทอร์โบ นะครับที่เสริมเข้ามากับออยน้ำ ตรงครับ ตัวนี้ เทอร์โบอยู่ไซนี่ครับ หอยเขียวๆ นะครับผมจุดนี้ จุดนี้นะครับผมนี่จะเป็นเทอร์โบนะครับผม ซึ่งนะครับ อันดับแรกนะครับบาสจอห์นเดียร์อุบลอธิบาย ว่าสู้กันฟังก่อนว่าเทอร์โบนะครับเป็นอุปกรณ์นะครับอันดับแรกคือเทอร์โบมันจะเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง นะครับเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่นะครับ นำเข้ามานะครับนำเข้ามาเพิ่ม ในเรื่องของ การประจุอากาศนะครับการเพิ่มแรงม้า เพิ่มเรื่องของแรงบิดนะครับ มาใส่ในเครื่องยนต์นะครับผมให้รถที่มีกำลังเพิ่มมากขึ้นนะครับผมมันจะเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ เอามาเพิ่มนะครับประกอบนะครับเอามาประกอบเอามาเพิ่มใส่กับเครื่องยนต์เพื่อที่จะเพิ่ม ความแรงของเครื่องยนต์นะครับเพิ่มแรงม้าเพิ่มแรงบิดเข้าไปนะครับผมนี่อันนี้คือบอกกันโดยสรุปง่ายๆบอกกันแบบบ้านๆเท่านะครับ ซึ่งนะครับ อัตราการเร่งนะครับอัตราการเร่งกำลังนะครับผม ในรอบเครื่องนะครับจะมาไวกว่า เครื่องยนต์ที่ธรรมดานะครับเครื่องยนต์ปกติธรรมดาที่บ่มีเทอร์โบ นะครับพอสรุปตามมาคือเทอร์โบเนี่ยเฮ็ดให้รอบเครื่องมาไว นะครับผมแล้วก็ จะบ่ได้รอบเหมือนรถเครื่องยนต์ธรรมดานะครับที่บ่มีเทอร์โบนะครับเครื่องยนต์ปกติที่บ่มีเทอร์โบ ครับซึ่ง ข้อดีก็คือเพิ่มแรงม้าเพิ่มแรงบิด นะครับผม ที่นี่นะครับบาสจอห์นเดียร์อุบลเลยจะพาพี่น้องมาเว้าเรื่องถึงข้อดี อันดับแรกเอาเรื่องของข้อดีก่อนเลยนะครับ ข้อดีของเทอร์โบนะครับของการติดเทอร์โบนะครับหนึ่งเลยเครื่องยนต์แรงขึ้นนะครับแรงม้าเพิ่มขึ้นนะครับการรีดแรงม้าดีขึ้นนะครับผมอัตราการตอบสนองของคันเร่งไวนะครับแรงบิดดีแรงบิดหลายขึ้นนะครับผมสังเกตเบื้องว่าบล็อกเครื่องเดียวกันตัวหนึ่งมีเทอร์โบกับตัวหนึ่งที่บ่มีเทอร์โบนะครับผมต่างกันแรงม้าค่อนข้างจะหลายแรงพอสมควรนะครับมาต่างกันค่อนข้างจะหลายโตนะครับผมที่นี่นะครับอีกข้อหนึ่งนะครับจะเป็นในเรื่องของการซอยประหยัดน้ำมันนะครับ กับบ่เชิงว่าประหยัดน้ำมัน ปริมาตรการกินน้ำมันกับบ่เชิงว่าจะแตกต่างกันหลายนะครับกับ ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันก็คือมันก็จะเป็นค่าใกล้เคียงกันแทบจะใกล้เคียงกันเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับเพราะ หยังคือว่า ซอยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับผมหนึ่งนะครับรถที่ติดเทอร์โบเนี่ยซอยในเรื่องของการออกตัวนะครับ การออกตัวได้ดีกว่ารถเครื่องยนต์ปกติที่บ่มีเทอร์โบนะครับผมได้ดีกว่ารถปกติที่บ่มีเทอร์โบนะครับผมซึ่ง การอัตราการกินน้ำมันจึงน้อยกว่ารถที่ ปกติที่บ่มีเทอร์โบนะครับผมนี่คือข้อดีของเทอร์โบนะครับผม นะครับ บัดนี้นะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับหลายๆคน บอกว่ามลพิษทางอากาศดีนะครับคือช่วยลดมลพิษอันนี้ก็เป็นข้อมูลทางเทคนิคนะครับอย่างหนึ่งนะครับของเทอร์โบนะครับหลายๆคนก็จะหูมานะครับผมช่วยลดมลพิษ ในอากาศนะครับเอาไงคือช่วยลดโลกร้อนได้อีกทางหนึ่งเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้ นี่คือเทอร์โบนะครับ ประมาณนี้ บาทที่นี่ บาทจอเนียบนจะพาพี่พ่อน้องนะครับไปบอกเรื่องของข้อเสีย ของเทอร์โบนะครับ ข้อเสียของการติดเทอร์โบคือหนึ่งนะครับการดูแลรักษา นะครับการดูแลรักษา นะครับจะต้องดูแลรักษามากขึ้นนะครับ เอาไงคือบำรุงรักษานี่มันจะมีโปรแกรมบำรุงรักษาที่เพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างเช่นต้องมันเป่ากรองนะครับผมเป่ากรองอากาศ นะครับอาจจะได้เปลี่ยนกรองอากาศดูนะครับ มันเป่ากรองอากาศคือชุดนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับกรองนอกกรองในในชุดนี้ นะครับจะได้ทำการเป่าหรือทำความสะอาดนะครับทั้งกรองนอกกรองในนะครับดู นะครับมาคือแต่ แห่งเฮ็ดดูกับมีข้อดีนะครับผม เป็นยังก็ว่ามีข้อดีเพราะว่ารถนะครับรถบ่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์บ่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถไถรถมอเตอร์ไซค์นะครับ การที่เราทำความสะอาดกรองอากาศมันก็จะมีส่วนในเรื่องของการ ระบบ ดูดอากาศนะครับอากาศสะอาดอากาศบริสุทธิ์นะครับมีผลดีต่อเครื่องยนต์นะครับก็คือจังคนเฮาเนี่ยแหละครับ สูบรวมควันหรือว่าแก๊สพิษเข้าไปก็ สุขภาพก็จะเริ่มจะบ่ค่อยดีปานใดนะครับ รถยนต์ก็เช่นกันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่คือข้อเสียนะครับผม นะครับบัดนี้อีกในเรื่องหนึ่งคือที่ต้องเน้นย้ำนะครับรถที่ติดเทอร์โบจะเน้นย้ำในเรื่องของการที่ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องการเช็คน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องต้องใส่เกรดที่ดีพอสมควรนะครับผมแล้วก็พยายามอย่าให้น้ำมันเครื่องขาดจากเกณฑ์ ที่กำหนดนะครับผม เกณฑ์มาตรฐานนะครับของเครื่องยนต์แต่ละเครื่องยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถ 3036E นะครับ 5045D 5050D นะครับ ตลอดจนรุ่นใหญ่ๆนะครับของรถไถหรือว่ารถยนต์ก็ตามที่เป็นเช่นเดียวกันนะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็เหมือนที่บอกมาหันนอกว่า ต้องได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยขึ้นนะครับผม เพื่อเป็นการ save เครื่องยนต์ save เทอร์โบเข้านำนะครับผม ที่นี่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของในเรื่องของการเทอร์โบมันก็บ่เชิงว่าเป็นข้อเสียดอกครับเป็นประสบการณ์ คือในความคิดของบาจอเนวนมองว่า อัตราคือ รถที่มีเทอร์โบนี่นะครับอัตราการเร่งนะครับของคันเร่งหรือการเหยียบคันเร่งจะมาไวขึ้นนะครับซึ่งนะครับมันจะต้องเฮ็ดให้เรา มีความระมัดระวังนะครับในเรื่องของการขับนะครับกว่าเดิม ต้องระมัดระวัง นะครับในเรื่องของการถอยการเดินหน้ามากกว่าเดิมนะครับผมการเหยียบคันเร่งนะครับต้องใส่ความระมัดระวังนะครับมากยิ่งขึ้น นะครับเพราะว่า แตะคันเร่งน้อยนึงถ้ารถที่เทอร์โบแตะคันเร่งน้อยนึงกับรถกับพุ่งจากรถนะทีนะครับประมาณนี้ ครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งรอบๆนะครับประมาณ เทอร์โบ วันนี้จะเห็นมานอเขียวๆเลยนะครับเทอร์โบ ประมาณนี้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ 0981081121 นะครับผมบาสจอห์นเดียร์อุบลนะครับ นี่ครับ ตัวที่บ่มีเทอร์โบ นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวที่บ่มีเทอร์โบ นะครับประมาณนี้อันนี้ นี่ครับขนาดยางขนาดใส่ตัวซ้ำกันแต่ว่าตัวนี้บาสจอห์นเดียร์อุบลไม่ได้เปรียบเทียบ ในเรื่องของใส่รถนะครับผม คือบาสจอห์นเดียร์อุบลเปรียบเทียบในเรื่องของ คันรถที่มีเทอร์โบกับบ่มีเทอร์โบ นะครับ นะครับ มาในเรื่องของการสรุป นะครับในเรื่องของการสรุป ง่ายๆนะครับรถที่มีเทอร์โบกับบ่มีเทอร์โบนะครับพิจารณากันง่ายๆจังซี่เลยนะครับผมหลักๆนะครับหนึ่งเทอร์โบนี่นะครับผมประโยชน์ของเทอร์โบก็คือหนึ่งการเพิ่มกำลังของเครื่องยนต์นะครับผมโดยเฉพาะอัตราการเร่งนะครับผมที่สามารถเร่งรอบเครื่องยนต์ได้นะครับทันใจนะครับผม การตอบสนองของคันเร่งได้ จะไวนะครับกว่ารถที่บ่มีเทอร์โบนะครับผม ซึ่งนะครับการที่ใส่เทอร์โบเข้าไปนะครับจะซอยในเรื่องของการเผาไหม้นะครับของเครื่องยนต์นะครับได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับเพราะหยังเพราะว่าการอัดอากาศการประจุอากาศโดยเครื่องโดยเทอร์โบ นะครับจะเฮ็ดให้การเผาไหม้ในของ เชื้อเพลิงนะครับได้ดีนะครับอัตราการฉีดน้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ในเรื่องของประโยชน์ของเทอร์โบก็คือ อัตราการส่งนะครับการปล่อยไอเสีย นะครับออกสู่อากาศคือปล่อยเสียออกจากท่อไอเสียเขาเนี่ยแหละครับคือมันจะลดปริมาณของนะครับลดปริมาณของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ มันจะเฮ็ดให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นี่เบาบางขึ้นนะครับ เบาบางกว่ารถปกติที่บ่ได้ใส่บ่มีเทอร์โบนะครับผม ประมาณนี้นะครับ <coughs> กะ อีกอย่างหนึ่งกะ ซอยในเรื่องของนะครับ ซอยในเรื่องของการดูแลนะครับผม การ ดูแลรักษานะครับการช่วยกันรักษานะครับสิ่งสภาพสิ่งแวดล้อมนะครับธรรมชาติของโลกเฮานะครับผมลดโลกร้อนเฮานี่แหละนะครับนี่คือข้อดีของเทอร์โบประโยชน์นะครับสรุป โดยรวมนะครับผม นะครับถามว่า ในรถแทรกเตอร์รถที่มีเทอร์โบกับบ่มีเทอร์โบตัวใดจะดีกว่ากันนะครับ กะ เรื่องของเทอร์โบจะได้เรื่องของแรงม้าเพิ่มขึ้นมาแรงบิดหลายขึ้นนะครับ แต่เราต้องดูแลรักษา ดูแล maintenance นะครับการ maintenance การบำรุงรักษาต้อง มีโปรแกรมที่ถี่ขึ้นนะครับผมส่วนในเรื่องของรถที่บ่มีเทอร์โบนะครับผมกะ สมมุติว่าเราไปเฮ็ดงานในฝุ่นหรือว่า บรรยากาศที่ฝุ่นหลายๆนะครับผมตัวนี้มันก็จะตอบสนองได้ค่อนข้างดีกว่ารถที่มีเทอร์โบแน่สินะครับ แต่ว่ากับมันเป่ากรอง นะครับ เป่ากรองดูๆเอานะครับผมประมาณนี้ นะครับผมอ่ะ กสำหรับคลิปนี้ครับพาพี่น้องมาเว้าสู่กันฟัง บอกเนี้ย <laughs> บอกหลายครับกะขออภัยนำนะครับผมก็สำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับรถไถรถแทรกเตอร์นะครับทุกรุ่นก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ 0981081121 นะครับผมบาสจอห์นเดียร์อุบล นะครับหรือนะครับ add ไลน์มาตามเบอร์โทรศัพท์นะครับ 098 นะครับ 108 นะครับผม 1121 นะครับผม เช่นกันนะครับบาสจอห์นเดียร์อุบลนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับผม บ่ว่าเจ้าขาจะอยู่ในโซนละแวก อุบลอำนาจศรีสะเกษจะ อุบลอำนาจศรีสะเกษนะครับสุรินทร์นะครับยโสธรมุกดาหารนี่คือบาสจอห์นเดียร์อุบลยินดีบริการได้เสมอนะครับผม ประมาณนี้นะครับกับสำหรับคลิปนี้ บาสจอห์นเดียร์อุบลขอกลับนะครับขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณหลายๆนะครับทุกท่าน FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับผมขอสู่กันฟังเนาะครับเนาะบ่ได้ว่าเป็นลักเป็นการบันไดนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม กับสำหรับคลิปนี้ครับขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปบาจเนบัวเทศอย่างนั้นฝากติดตามเข้าไป ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับบาจเนบนขอกราบสวัสดีครับผม